อย่าให้ความสงสัยมีอิทธิพลเหนือคุณ ใครๆก็มีความสงสัยกันทั้งนั้นแหละ เช่น พระเจ้าใส่ใจฉันจริงๆหรอ วันหนึ่งพระเจ้าจะทิ้งฉันไปไหมนะ เป็นต้น จริงๆแล้วความสงสัยเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แล้วพระเจ้าจะลงโทษฉันไหมนะที่ฉันสงสัย ไม่เลย ความสงสัยของคุณไม่เป็นปัญหาสำหรับพระเจ้าเลย มันเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ของคุณ แม้แต่สาวกที่อยู่ใกล้ชิดพระเยซูมาตลอด3ปี ในช่วงที่พระเยซูอยู่บนโลกก็ยังมีความสงสัย อย่างเช่น เปโตร ผู้ที่ประกาศชัดว่าพระเยซูคือพระเมสสิยา พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ ดูมัทธิวบทที่ 16 ข้อ 16 เขาก็ยังสงสัยจนเกือบทำตัวเองจมน้ำ ดูมัทธิวบทที่ 14 ข้อ 31 ให้คุณรู้ไว้ว่า ความสงสัยของคุณไม่เป็นปัญหาสำหรับพระเจ้า ตราบใดที่คุณยังคงวางความสงสัยนั้นไว้ที่พระเจ้า เพราะฉะนั้นอย่าเก็บความสงสัยไว้ในใจ และอนุญาตให้มันวิ่งวนไปวนมาอยู่ในความคิดของคุณ เมื่อคุณมอบมันให้กับพระเจ้า เท่ากับว่าคุณได้หยุดและไม่ให้มันมีอิทธิพลและอำนาจต่อคุณได้อีก อย่าให้เสียงของความสงสัยดังกว่าเสียงของพระเจ้า ให้พระเจ้าเป็นผู้พูดกับคุณ เพราะพระเจ้าทรงรู้ว่าจะทำให้คุณกลับมามั่นใจ และใส่สันติสุขของพระองค์ไว้ในใจของคุณได้อย่างไร ฉันชอบพระคำที่บอกว่า จงวางใจในพระยาเวห์เป็นนิจ เพราะยาคือพระยาเวห์ทรงเป็นศิลานิรันดร์ อิสยาห์บทที่ 26 ข้อ 4 อย่าปล่อยให้ความสงสัยของคุณส่งเสียงดังจนเกินไปนะคะ ฉันหนุนใจคุณวันนี้ว่า ไม่ต้องสงสัย แต่ให้วางใจในพระเจ้าแทน จงขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า แล้วเลือกที่จะไว้วางใจในพระเจ้าผู้ทรงเป็นศิลานิรันดร์ พระองค์ทรงแข็งแกร่งและไม่หวั่นไหว จะทรงประทานความสงบสุขและสันติสุขที่คุณต้องการแก่คุณ ความสงสัยของคุณจะต้องหนีไป จำเพาะพระพักตร์พระองค์ คุณคือการอัศจรรย์